ทำเกินไป
แค้นนี้ต้องชำระ ไม่ยอมไม่ง่ายจากที่พี่แมนได้ส่งเซียนดิ้งมาทำลายรถ PRATHAN ไอส่งมา
พี่แมนครับ
ได้เลยพี่แมนเดี๋ยวเรารู้กัน ผมจะต้องร่วมมือกับ 4RCN เพื่อที่จะกำจัดรถพี่แมนในครั้งนี้
โดนแน่
ระยะทาง 50 กิโลไม่ใช่ปัญหาที่ผมจะเอาคืน ตอนนี้ผมมาถึงบ้านพี่แมนแล้วสงสัยจะอยู่ในบ้านกัน วางแผนกับ 4RCN
โฟมึงรู้จักพี่แมนดีไปขอกุญแจพี่แมนมากุญแจลงรถ
ผมได้มอบหมายให้ 4RCN ตีเนียนไปขอกุญแจลงรถมอไซค์
พี่ผมขอกุญแจลงรถหน่อยผมลืมของ
และพี่หนูนาก็ได้ให้กุญแจลงรถกับ 4RCN มาเป็นที่เรียบร้อยไอเอ็มเขียวคันนี้โดน
ขอบคุณครับ
PRATHAN แน่ และเมื่อผมได้ลองเอากุญแจมาไขดู ปรากฏว่ามันไขไม่ออก ต้องลองไปดูอีกประตูหนึ่งครับ ประตูนี้แหละทุกคนผมว่าได้แน่ รีบๆเลยเดี๋ยวคนมาเห็น นี่แหละครับแล้วมันก็ได้จริงๆด้วย
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เจ้าเอ็มเขียวตัวนี้ใช่ไหมพี่แมนที่จะมาขิงรถ PRATHAN ตอนนั้นพี่ทำอะไรผมไว้พี่รับคืนไป2เท่าแล้วกัน
โอ้โห ทำไงกับรถคันนี้ดีวะทุกคน
เฮ้ยโฟอย่างแรกเลยถอดโช้คออกมารีบๆเลยโฟเดี๋ยวเขามาเห็นก็เรียบร้อยดีครับแบบนี้แกล้งเบาๆพอเดี๋ยวเอาโช้คไปทิ้งถังขยะโช้คพี่แมนเน่าแล้วแค่นี้มันยังน้อยไปก่อนจะกลับขอแสดงจุดยืนนิดนึงนี่คือสติ๊กเกอร์ PRATHAN ทั้งหมดทุกรุ่นผมจะเอามาติดให้ทั่วรถเลยไปโฟช่วยกันช่วยกันติดให้ทั่วทั้งคันเลยเอาให้รู้ไปเลยว่าใครมาล้างแค้นเรียบร้อยดีครับทุกคนทุกจุดมีแต่สติ๊กเกอร์ PRATHAN เต็มไปหมดเดี๋ยวผมนั่งแอบดูคนหัวร้อนแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยรถพี่แมนโช้คหาย PRATHAN ทำกับพี่แมนแบบนี้ได้ไงเนี่ย
พี่แมนถึงขั้นร้องไห้เลยครับทุกคนไม่รู้แล้วครับตัวใครตัวมันไปก่อนเด้อ